โพสต์ภาพให้นมทารกจากเต้า Facebook รับไม่ได้ Facebook ได้ปิดบัญชีของคุณแม่รายหนึ่ง หลังจากเธอโพสต์ภาพของตัวเองขณะให้นมเด็กทารกสองราย Rebecca Wanosik คุณแม่ลูกห้าจาก LEBANON ได้แชร์รูปของตัวเองเลี้ยงลูกสาวและทารกอีกราย ด้วยนมจากเต้า เธออธิบายว่าเธอได้รับข้อความจากเพื่อน ถามว่าจะรู้สึกอย่างไรกับการให้นมกับลูกของคนแปลกหน้า เพราะว่าแม่ของเด็กรายนี้ต้องรีบเข้ารับการผ่าตัด และเด็กปฏิเสธที่จะกินนมจากขวด ภาพที่ถูกโพสต์ไปที่หน้า Breastfeeding Mama Talks ได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ทั้งหลายเป็นอย่างมาก แต่นักวิจารณ์บางคนกลับกังวลว่า แม่ที่ขาดความรับผิดชอบ อาจจะถ่ายเชื้อ เอช บี และ เอช ไอ วี ให้กับเด็ก ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะ ว่าคุณแม่รายนี้เป็นโรคเหล่านี้หรือไม่ แต่ในที่สุด Facebook ก็ตัดสินใจว่า ภาพดังกล่าวน่ะไม่เหมาะสม แล้วก็ปิดการใช้งานบัญชีของเธอซะเลย สามีของเธอร้อนมาก เข้ามาปกป้องภรรยาด้วยการโพสต์เรื่องราวทั้งหมดไปบนหน้า Breastfeeding Mama Talks คุณแม่รายนี้ชนะความอยุติธรรมได้ในที่สุด แล้วก็ได้บัญชีของเธอกลับคืนมา เธอยืนยันว่าไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเองเลยแม้แต่น้อย คราวหน้าโพสต์วิดีโอบน YouTube ได้นะคะ เพราะว่า YouTube น่ะ เอโอเคค่ะ